สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไปซื้อปลากัดที่ตลาดหน้าค่ายศิลปวัฒน์นครสวรรค์นะครับ นี่ครับ มีแต่ปลากัดสวยๆทั้งนั้นเลย มาดูกันครับ
อ่าไหนลองเอามาดูซิ อ่า
นี่ ปลากัดป่า
อ่า เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆกล้อง
มหาชัยครับ ครับปลากัดป่ามหาชัยครับ
อืม
ตัวสีน้ำเงิน
อ่าไหนเอามาดูอีก
อีกตัวหนึ่งก็ปลากัดป่ามหาชัยเหมือนกันครับ สีน้ำเงินเหมือนกัน ตัวนี้ปลากัดป่ามหาชัยสีเขียวครับ
อืมเขียวอมแดง
ส่วนอันนี้ก็ปลากัดป่ามหาชัยสีเขียวเหมือนกันครับ
อ่า เดี๋ยวพอเราเอาใส่โหลแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกทีนึงให้น้องคุ้นน้ำก่อน
ครับ แล้วก็มีปลากัด
ตอนนี้สีน้องยังหายอยู่อ่ะมีอะไรอีกลูก
ครับ นี่ปลากัดจีนอีกหนึ่งตัวครับ
อ๋อปลากัดจีนอีกหนึ่งตัว
ของน้องน้ำอิง
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไหน อ่าเดี๋ยว ใส่โหลเสร็จเนาะเดี๋ยวใส่โหลเสร็จแล้วก็มันจะเป็นอย่างงู้นนะครับจะเอาขึ้นโหลได้ก็โน่น ชุดนู้นก็จะมีทั้งแฟนซี แฟนซีแล้วก็มีเอเลี่ยนนะครับ มีเอเลี่ยนเบต้า
ก็
มีลูกหม้อแล้วก็มีแฟนซี
มีดราก้อน
ส่วน ส่วนวันนี้ที่ไปเอามาใหม่ก็จะเป็น
ป่า
ปลากัดป่าสายป่านะครับ มาจากมหาชัย ก็จะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราพักน้องให้คุ้นกับน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะ ใส่โหลกัน
ครับ
เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะหลังจากเข้าโหลแล้วน้องเริ่มคุ้นน้ำแล้วเนาะ อันนี้เป็น สายมหาชัยนะครับ สีสันเขาก็จะ สวยแล้วก็ งดงามนะมีเอกลักษณ์ของเขา นะครับวันนี้ไปดูมา สี่ตัวนะครับนำเข้ามาใหม่ อ่า นี่อีกสองตัว อ่านะครับตัวนี้จะเป็นเอ่อสี ออก น้ำเงินนะครับ สวยโดดเด่นมาก ปลากัด สายป่านะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ ลองดูครับดูเพื่อความสวยงามครับเพื่อความ บันเทิงผ่อนคลายเนาะ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ดูครับตัวนี้ ตัวนี้จะสวยมาก ครับ นี่ไงอ่า ได้มาสี่ตัวครับวันนี้ อ่าสี่ตัว แล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยว พอตัวเมียพร้อมเราก็จะทำการ เพาะพันธุ์เพิ่ม ส่วนทางนี้จะเป็นลูกหม้อนะครับลูกหม้อ สายกัด ลองแล้วแผลดีคมครับ แก้มแผลแก้มแผลใต้ท้องนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเอ่อ เอเลี่ยนนะครับ ป่าเอเลี่ยนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสวยงามมาก ลายของเขาและสีของเขา
แม่อย่าเพิ่งพด
ครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม